ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขรัฐบาลไทยของพ่อแต้มนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ครับชุดที่พ่อแต้มปล่อยไปตะตองวดแล้วล่ะพี่น้อง ครับมื้อนี้มาสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ ครับนี่คือชุดบนนะพี่น้อง ครับชุดบน ครับอันนี้ชุดล่างนะครับ นี่คือชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ ครับล่างวิ่ง5ตัวเดียวพี่น้อง58 50 51 55นะครับส่วนบนวิ่ง6กับ8 60 62 63 80 82 83ครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อหรือว่าจดไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุป นะครับ เพราะว่าก็ถือว่า เลขกับบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะล่างกับ4หาง ครับเน้น2หาง เพื่อมีพี่น้อง FC เพิ่นมัก นะครับ58 50 51 55ได้พี่น้องเด้อ4หาง ครับส่วนบนกับ6พี่น้องเนาะพ่อแต้มเน้นให้เบื้องต้น60 63 80 83นะครับเอา ลมพัด <laughs> หาแคปหน้าจอพี่น้อง ครับ เอาไปเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะบาทนี้สรุปได้พี่น้องเด้อ ครับ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ บนได้พี่น้องเด้อ ครับบน6กับ8คือเก่าพี่น้อง6กับ8เน้นที่8นะครับ ครับ60 61พี่น้อง ครับ ครับเน้นที่80 81ครับ ครับเลข3ตัวพี่น้อง380 381นะครับ ปันนี้ล่างนะพอเตรียมพอเดียวไว้นี่พี่น้องล่าง ครับล่างวิ่ง5ตัวเดียวพี่น้อง ตัวใหญ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
แกบอกเอาเทใส่ตารางหรือว่าหม้อ
ครับ ครับ0550นะพี่น้อง ฟันตัวเดียวแขนๆเลยพี่น้อง อ๋อตัวใหญ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
คือมีดนะครับ มีดโก้เด้อ
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ1 พฤศจิกายน 2568เนาะพี่น้องเนาะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ ครับบนวิ่ง 6 กับ 8 เน้นที่ 8 พี่น้อง เอา 80 81เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลข 3 ตัวกับ 380 381ครับล่างวิ่ง 5 นะพี่น้อง 0550เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็จะลืมได้พี่น้อง ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาคอยเขาคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมานำนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม